ช่างกล้าบังอาจช่างอะไร ไอ้อุบาท บังอาจมายา หนุ่มโต ไม่เคยอู้วามใช้กุราบได้น้ำจะเด็ดตามใจ นึกถึงคุณวังคอยสั่งกำชับให้แกล้งรับทำเสิกเป็นเสิกให้ พอดู ที่ความเป็นไป พอได้ช่องวันโล
ได้ เป็นประธานนะฝ่ายสงฆ์ในการที่จะประชุมเพลิงนะครับในวันนี้ ก็ลำดับ คร่าวๆนะก็อันดับแรกก็จะได้ให้ประธานฝ่ายสงฆ์นั้น ขึ้นไปนะเอาดอกไม้จันทร์จุดที่หน้า สรีระหรือศพของหลวงพ่อเย็นเรานะครับต่อจากนั้นก็จะเป็น คณะสงฆ์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นฆราวาสนะต่อกันเลยนะครับวันนี้ก็ได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้านะสี่รูป มาสวดภูมินะครับในวันนี้ก็ได้อาราธนานะท่านพระมหาสมชายปิยทโลเจ้าคณะตำบล ท่าตูม รองเจ้าวาดวัดศรีโพธิมาลัยและรูปที่สองก็คือท่านพระครูสังฆลักษณ์อโนไทยอนุพัทโท เจ้าคณะตำบลหัวว่าเขตสองเจ้าวาดวัดโพธิ์ทอง นะรูปที่สามก็เป็นท่านพระสมุมงคลวิสุทโธ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอศรีมหาโพธิ์รองเจ้าวาดวัดธรรมโพสีและรูปที่สี่ก็พระครูประหลัดเดชชัยหิริสัมปันโนนะครับครูเป็น องค์สวดนะสวดภูมิก่อนที่จะนำดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านนั้นไปสู่ในสัมปรายภพที่ดีขึ้นนะในภพภูมิที่สูงขึ้นของเรานะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ9นาทีเนาะ เราจะได้กราบอาราธนานะประธานสงฆ์นะได้จุด ไฟ นะครับในการเผาสรีระของหลวงพ่อพระครู ศิลจิตธรรมคุณนะอดีตเจ้าคณะตำบลโคกปีบอดีตเจ้าวาดวัดป่าทรงธรรมของเราในวันนี้ในเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคู่ที่มาร่วมในการ เผาหรือฌาปนกิจศพของหลวงพ่อเรานะครับ เนาะวันนี้เราก็จะได้ส่งสรีระของท่านนั้นไปสู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นนะครับ เราทำด้วยความที่เราเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านนะครับ
เจ๊ถ่ายรูปมึงดิ
ไม่ดังเลย นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมิมานังเทวานัง ตังสุตวะ จันตุมหาราชิกาเทวะสัตตมนุสสาเวสุงจัตุมหาราชิกานังเท
วานัง
ตังสุตวะตาวติง
สาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสาวติง สานังเท
เทวานัง
สัท
ตังสุตวะ อัตมนุ เอสุยามานังเท วานังสั
ตัง
งสุตวะตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวะเนมานรติเทวาสัตตมนุสสาเวสุ
เนมมา รตีนัง
เทวานังสัตตังสุตวะ ปารเนมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุสสาเวสุปารเนมิตวสวัตตินังเทวานัง สุตวา อัมมปริสัจจาเทวาสัตตมนุสาเวสุงพามปริสัจจานังเทวานังสัตตังสุตวา พัมมปโรหิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงพัมมป หิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพัมม เทวาสัตตมนุสสาเวสุงมหาพัมมานังเทวานังสัตตังสุตวา ปริตาภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปริตาภา นังเทวานังสัตตังสุตวา อัปปมานาภาเทวาสัตตมนุสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวา อาภริตาสุภอัปปภัสสราเทวาสัตตมนุสสาเวสุอาภัสสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุปริตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาสุภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอัปปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุปกินนากาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุปกินนากานัง นังสัตตังสุตวาเวหาปราเทวาสัตมนุสสาเวสุงเวหาปรานังเทวานังสัตตังสุตวา วิหาเทวาสัตมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวา ตาปาเทวาสัตมนุสสาเวสุงอัตตาปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสาเทวาสัตมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวา สัตมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอากนิตกาเทวาสัตมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาบาราณสียังอิสิปตเน เมกทายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเลนวาเกมุนาวาเกนะจิวะโลกัสมินติ อิติหเตนะกเนนะเตนะมุเตนะยาวะปัมมโรกะสัตโตอาภุคาจิอายะจัตตสหสีโลกธาตุสังกปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานะเทวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานะอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกตัญโยอัญญาสิวัตโพ โกฏัญโญติอิติอิทังอายสมัตโตโกฏัญญาสัญญาโกฏัญโญตเววนามัง อโหสิติ เหตุปัจจโยอามัมมนปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาติปัจจโย นาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันจันตุสัพพโร โค เวนันสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขี เท กายยุโกภวะอภิวา เรสเนจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอ ธรรม วัฏติอายุวันโนสุขัง พะรังอายัญจะโค ตากินาเท นาสังฆ อิสุปฏิทิตาติขรัมตังอิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโส ยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต นะปุญจาจักตาอุราราปรัญจะภิกขุนามโนปเทนะตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโสติภ วันตุเต